บาัดีสวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกัเสไลยน้องมานิก,กนาอ,กอ,กออกทงเนาะออกทงย่ำแรงหล่อทงกับมายายปอกเนาะทุกคนไหมน้ำควายแค่ะมายายปอกมายายปอกสวนมาน้ำควายเนาะทุกคนไปน้องทุกคนเอาไปนน้ำควายย่ำแรงเนาะมันลัดมันไหวนาะทุกคนอย่าไปทางอื่นอย่าไปไกลนะย้าไบบกมือเขื่อนนะทุกคนมายายปอก,กสีออกมานรัดคนะู่เมือกับบางเมือกับเสลยมานน้ำบางเมือกับใบไม้นาะทุกคน นียังมันแรงตอนนี้เวลากประมาณสองโมง อื <laughs> น่นมันไปตลอดนางกะไม่ยังปอกกันเลยน้ำคู่มือเนาะไม่ยังปอกอท่านหอใส่อยากกินน้ำแล้วพะนะซ,ซ,ซิมบิาไ กวยจังยึดเสียบกันทึไม้ซื้อได้จัพอกวยจังได้คุดมีเงาปองว่ะเร็นกล้วยก็จังคุดเมือนีงาป้องอากาศดีได้ ไปทุกคนนะหล่อไปตลอดเนาะหล่อไปจนเห็นขั้วไอหมียปอกว่าซะแม่แม่เบรอหมีปอกว่าเห็นขว้วแล้วทุกคนจะสิแม่ยนรอบอนะ่ะเนาะยางไปก่อนก่อนเนาะไปบนใกล้ใกล้กันค่ะเพื่อนะปไปทุกคนหมียปอกบอกว่าเห็นขว,ว้วแต่นะกกว่าบุ๊ว่าสิแม่นขว้วอ่ารึบอ่เนาะขับไปบนใกลใกล้หมียปอกว่ะยางเนี้ยกัเป็นยามป่อยนะทุกคน bằng tổ anh hùng ăn cả mọi người ăn cả mọi người ăn cả mọi cả mọi người ăn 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 cả mọi ăn cả mọi người ăn cả mọi này ăn cả mọi người ăn cả mọi ăn cả mọi người ăn cả mọi là ยัน,นไปอทู่ท,ท,ที่น่าทุกคนสนี้ว่าไม่ควส้สเลยไปบ่อีกข้างหน้านะทุกคนหลอไปเรื่อยๆจนเพาะข้อยีไงงียนปอว่ะอันนี้ข้ายีเงีย้ยเรนลีลยอ ังไปเลือจนพอคั่วซะแหละเละนะนี่ยพอขาดดาวะ่ะแม่นจะคัวตะเองมนะทั้นทงนั้นละทงเป็นคนมีปอกพอแล้วคั่วตัวเองมาน,นะพอแล้วคนนะ่ะ ไปไปยิมเปิลเสิ็แล้วลงไปทางนาสะเละนะไปทางนาตัวเองแล้วลงปูป้าไว้อยู่นาตัวเองมันจังปูป้ามีกระทั่บ่นะเออมันมาจากแวกเก็บอ่ะนี่นะนี่ข้อยสะเละ่งอนทุกคนกะยิมแก้งเนี่ดีได้ยังไงตรง พอแล้วพอแล้วมีฟอกสไลด์มานะ ขอควยแล้วคุดได้ไหมีอยู่บอกเห็นมีเปล่าคุ่นู น้ำกันมีป่าวนาะขวยกะคอยไล่ลงเหมือนเนาะทุกคนเพราะว่ามันก็ยังเวนอยู่สี่หาหมูเนเขาเมื่อหอดบ้านนะสิไล่พ่อป่าว้อยู่หนาสเลเนาะแล้วก็เขาเมื่อเลยก็มีปไม่่ม่ปขไป่ซเงีปอกว่านอทุคนข่ยไล่เงียบป เนาะมีนจปอกคอยไล่ลงไปนะทุกคนหล่อไปน้าคูดไปน้าคอยไล่ลงไปเพราะว่ามันก็นยังเว้นอยู่ข้อุป Hawth ก็ได้เนาะบรรยากาศดีดีตรงไหนทุกคนวนะิวก็งามลมเย็นเย็นเนาะเมนว่าขวดแสแหละเว้ยนะทุกคนจ่านนี้ เ็ิ้ลแสมีอยู่สามตัวเนาะอันนี้ค่ะควายคนเกินไก่เนาะพอวันไปน้ากันไปเป็นผูงน,นับเป็นโหนะทุกคนไปน้ำเดียวกันกันเลยคนเกินไก่ไปน้ำกันกัน,กนเลยได้เมือนเดียวกันเนาะทุกคนค,คั้วสามเจ้าคนเะด้ไปน้ำเดียวกันเนาะอืม,น,มนี่กระถางมีปอกเก็บกระถางทุกคนฮะ เขามาก่อนละม่ป้อมมาไล่พวกมันม่ป้อว่นก็ทานาดวงหมาไปเบิ้ลน่ะ่หอมแตล้ารนเบนิ้บนเพอได้ไมีย้อนหน้อกนไ,ไดส้ส่ง

nó là súp khác nữa mm. Mm. Mình bỏ vào lúc đông mà đông không ra đi nổi Ông mất tòi lạ Mình bỏ xong rồi thì ăn Lúc đông, biến เมื่ก n อนยัาป้ากินนัะเลาของยัยเป้าเนาของยัยเป้าน่าดนางแซทุกคนของมีกินยาคอยไล่ลงเมือเราทุกคนบีาะเพราะว่ามันก่ยังเว้นอยู่นนตอนนี้ออรมาเปาไวแต่ในหน้าเสลดจะเขาเมือก่อนเนา,าะ,นะ

นี่นะทุกคนใส่สีไล่มาป้าไหวในบ่อหนีแน้วก็มีปอกข่วยแล้วกัสิลงไปขุดอยู่ลุมบนหันแล้วก็เมื่อเนาะทุกคนมาป้าบันี้มันโมปฏิติแล้วทุกคนแล้วน้ำมันกระเข้าเมื่อเองคำคำปลาบาในี้เฮาลงไปขุดก็มีปอกอยู่ลุมคุดนี่เคิบ์ฟนะทุกคนเกียดเพราะมันสิ่งหย่างแคาขุดอยู่ปะปลาเอามีปอกสิขุดทู่เบิ่งขานเป็นกบเพหรอปะสิกบลังแข็งหรือกบลังอ่อนก็มาหลุดน้ำกันทุกคน nhìn khen khen đây được bố mẹ Hãy subscribe đi nhìn Ghiền đi ไม่จันน่ะแม่นน่บอกกกงแข็งมั้จ้ะ่างันอะก่างแข็งเลยทุกคนเลยกรงแข็งนะอันอืมกูยาเนมันอยู่ละงมาทงอีกเด้งมาทางลุดน้ำกันทุกคนมาหลุดน้ำกันเอากระปูะ จิเส <Hey. S 1> <that> ื yes, ่อ้กตนนี้ก็เลกแต่ก็เงียบแท้อ้จกเป็นจกโอ้ยโอ้ยผสมก็พููเลกเพียงเด้ง่าทุกนโอ้ยระวังสอนรบไม่เห็นป้องครบมาแม่เอ้ยคบเหมือนสัตว์ป่ะอ้าวใ อ่ะมีปลากุดเข็บสี่ปม่เป็นหูไหมคุณดูหูเขียดบ่ะเขิบเขิบเป็นไงมันเป็นน้ำเขิบจ้าเขิบใหญ่โอยเออเป็นหูาลุนลุ้นี่ได้อีกกบหนหูกิ่ตัวอ dạy mà đẹp cova dạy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  khe xe cova chưa là xe cova dạy để dạy cova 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 dạy Ee, to khía, khía lại, khía một bao ủ khía, khía to, bạc lợt. Nhanh lên, ah, đi, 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 con đi, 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 พุดกีดินแกนแกนเทียมฮักเซอร์แม่พูดเสิมนึงในยซีโตหาโตถ้าแหล่พูดพวกท่านเห็นจะโตอย่าพูดเมื่อย์อซื่อแหล่ ไปจุดหอดแม็ดเลยว่ามุมีวะารันม้นนพุ่งฮาเขิอบไม่้ายังงั้นน่ะมม้มีฮาเข่อนไม้เด้แน่ว้ยตอนนั้อุ้ยซาแน่มม้มีได้คุดว่เป็น แต่มุมนี้คุณพ่อเป็นซับจุนแอาา่วขาดงเนีซับจุนแอาา่วขาดผมอืมจงมพูดจนเมื่อยเขื่อนมาง่าย เีมมีเขียวไปเจ้าตอนนี้นด,ดเพอเจอเขียนเ<ด>นี่นยซิปโตเลยเดอ เกืบหน่อยคือเขียนหน่อยแล้ววนะวุ่นทือหอดของได้คือทรงอย่างได้ของมาขวดไม่ยังไปอยู่อ่ะ เนาะทุกคนได้พ่อเบี๋ยวพ่อแจวพอแจวละเมื่อยได้ไหมเนี่ยพ่อแจวคุดเขือมันแข็งเมื่อยทุกคนนะเมื่อยอะไรแบบนี้นะเป็นลายพุ่มนะเป็นซีมุ่งละตอนนี้ก็เมื่อห้าหนึ่งขาหนาด้วทุกคนปะเมื่อเมื่อแบบนี้เมื่อยนะทุกคนเมื่อยคุดเข๋ละมีปอกสีไายพุ่มเมื่อไรต้องมีปอก ขูดเกียยจนเพลินจนคำจนซีมูก่าแล้วเนาะทุกคนสีนมเมื่อเนี่ยเมื่อห้าหนึ่งขาวหนึ่งน้ำเนาะสแลด์กับสีได้จบคลิปนี้วันจ่ซ้ำเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้กบม่มยังร้ยเนาะทุกคนพอกันมาคลิปหนา้าฝากกดไหลา์กแชแสกดตีดตามสไลด้เด้อบ๊ายบายสวัสดี